ขนาดนี้นะครับ มาพี่น้องนะครับวันนี้อยู่ที่ร้านลักอิเล็กทรอนิกส์อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สินค้าราคาเสบดากอีกแล้วครับพี่น้องนะฮะ เข้ากันมาแบบสดๆร้อนๆเลยครับผมนะฮะ อันนี้เหมามาสองคันรถครับผมนะหรือว่าสองคันรถกระบะนะครับผม วื้อนะฮะสายมาติคอพี่น้องยาว ห้าสิบ เมตร สิบสอง คอ นะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านหม้อดึงไฟเจริญสุขนะครับ บีมวันนี้เป็น สองสามศูนย์นะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผมราคาเสบดากแน่นอนนะฮะตู้เทอร์โบยี่สิบเอ็ดครับผมโอ้ สวัสดีคนกรุงเทพทั้งสองท่านด้วยนะครับผมผมไม่ใช่คนเขมรใช่ไหม <laughs> นะฮะ พี เอส พี เอส สิบห้า ครับพี่น้องมีใครหาไหมครับผมราคาพร้อมใช้งานดอก บี เอ็ม นะครับตัวนี้ เดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เพิ่งแต่จอดเมื่อกี้เองครับผมวิ่งมาจากเสริงสางอำเภอ อ่าอำเภอเสริงสางนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ชมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รื้อลงเลยก็เลยเก็บบรรยากาศไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมก่อนเดี๋ยวแจ้งราคาคร่าวๆเผื่อพี่น้องท่านใดที่อยากได้ราคาเสพดากนะครับดอกยี่สิบเอ็ดครับผมวันนี้ราคาเสพดากแน่นอนฮะ นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วก็มีมานะครับผม อ่ะให้ดูเลยดีกว่าแล้วก็แจ้งราคาเลยนะครับผมไอ้ยอยทวนหรอวะเจ้าของเขามัวแต่ไปกินข้าวอยู่นะตอนนี้นี่เพิ่งแต่จอดเมื่อกี้เองนะฮะ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วเป็นของ พี ซี เอ็ม นะครับผมมีทั้งเดิมแล้วก็ซ่อมนะฮะวันนี้นะครับผมราคาแสบดากอาจารย์แกบอกว่าดอกเดิมดอกละ สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับพี่น้องดอกซ่อมดอกละ สองพัน บาทครับผมนะส่วนในตู้เทอร์โบ โอ้เกาหลีพร้อมนวดแล้วครับนี่บะเริงจังไรนี่มาโลก <laughs> นะเออนะขนาดตัวดอลเออละเกาหลีนี่มันย่อมกี่เลยเนาะไหมนะนะเธอยังจะน่าเนาะน้องเมียนสตัง อยู่รัวคาตุพอตัวมือกระหม่อมเกาหลีคละอาจารย์เอ้ยอยู่ซัมลีจุลวจุลวใจขมาดเทิบคละจอ อันนี้นะครับผมโอ้นะดะนะจนับเลยไงเนี่ย ไฟไฟบีมเพียบเลยครับ อ่ะนะฮะ ดอก ตู้เบสสูตรไหนจา เก่งข้าวมากเลยนะครับอ่ะดอก อาเอามายั่วน้ำลาย พี อาร์ สิบสอง นิ้วจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ดอกเสียก็อาจจะประมาณคร่าว พี อาร์ รุ่นนี้นะครับผมถ้าดอกเดิมๆเลยนะครับแต่ยังไม่รื้อดูนะว่ามีเดิมกี่ดอก แจ้งราคาให้ทราบกันก่อนหกร้อยบาทดอกซ่อมใช้งานได้สี่ร้อยห้าสิบดอกเสียสามร้อยห้าสิบครับผมปทุมรับชมอยู่ครับโอ้สวัสดีครวยครับผมตู้อ่าสวัสดีพี่ เอ เอส ดี ด้วยนะครับ ดอก พี อาร์ ครับผมพี่น้องนะฮะเดี๋ยวรอราคาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ นี่นี่แน่นเลยครับ จัดจ้านในย่านนี้แน่นอนครับพี่น้องนะฮะ ส่วนแหลมก็มีมาครับผมนะเดี๋ยวค่อยดูในคลิปเต็มก็ได้นะฮะอยากได้อยู่ครับลองลงอบตผ่านก่อนเอ๊ะนะอีตุกู้สตางค์กิโมติ้งสั้น <laughs> นะฮะอันนี้ก็ ราคาแค่แค่นี้ก่อนนะฮะส่วนของที่จะลงก็เดี๋ยวค่อยชมในวิดีโอแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเสดยจ้ะ เออจืด ไปเข้าบ้าน มานั่งอยู่อะไรอยู่ตรงนี้ อันไหนมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ อู้กูดแมนนะแล้วเลี่ยมเลย <laughs> อ่ะนะครับผมเดี๋ยวไปแจ้งราคาในสวนทางนี้ก่อนนะครับที่พอทราบราคาคร่าวๆก่อนนะครับ เยอะครับผมวันนี้มาสองคันรถเลยครับผมโอ้นะอันนี้รถแรงครับผม <laughs> โอ้นะฮะไม่ธรรมดาครับวิ่งจนถึงเสริงสางได้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับผม อันนี้ครับผมตู้เทอร์โบสภาพโดยรวมนะครับผมเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะขอบเหล็กสเปคคอนมือจับเหล็กนะฮะเดี๋ยวสภาพเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะใบละพันเจ็ดครับพี่น้องนะครับวันนี้มีบีมสองสามศูนย์ด้วยนะครับผมบีมสภาพสวยเลยครับ บีมนี่อาจารย์แกบอกว่าเป็นตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งราคาคร่าวๆอยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับบีมสองสามศูนย์พร้อมเหล็กด้วยนะครับผมสระหน้าอาจารย์อู้โนสเตอร์โนสเตอร์บัตร ตู้มะพร้าวแล้วยังครับผมตู้มะพร้าวยังไม่เสร็จเลยครับอันนี้มาติคอครับผมใครหาอยู่ไหมครับผมยาวห้าสิบเมตรนะครับตัวนี้สิบสองคอครับผมนะฮะอาจารย์จะบอกให้ราคาเสพดากกันไปเลย สองพันห้าร้อย บาทครับผม พร้อมเหล็กตัวนี้เลยครับผม สองพันห้าร้อย บาทเด้งเมนรวยเด้งบวกกำไรให้รวยแต่นี่ลวกเต้าได้จุนนี่เธออย่างจะนาน <laughs> นะครับสเต็ปร้อยยี่สิบครับผมมีใครชอบไหมครับผมนะฮะสเต็ปร้อยยี่สิบตัวนี้ ของสุขเจริญหรือเปล่านะครับไหนยี่ห้อเขาอยู่ตรงไหนอ่านเจงดินะ อ่ะน่าจะของสุขเจริญแหละพี่น้องนะฮะหรือว่าเจริญสุขนี่แหละอะไรสุขสุขนี่แหละนะครับตัวนี้เป็นตัวร้อยยี่สิบนะครับผม หกพัน บาทครับพี่น้องนะฮะประมุยเปื้อนบาทนะฮะลวกกูลวกกระใบมาติ้งอยู่กันเองตู้ นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ พี เอส นะครับผมยังไม่เห็นเลยว่าดอก บี เอ็ม สวยขนาดไหนนะครับตัวนี้นะฮะนี่ครับผมโอ้มองไม่เห็นครับแต่สภาพตู้สวยอยู่นะ นะครับนี่ครับผม ตู้ พี เอส นะครับสิบห้านิ้วนะครับผมตัวนี้พร้อมดอกนะครับผีกระแทกหลังไหมครับผม ผีกระแทกหลังของแกก็มีอยู่อาจารย์นะครับผมรอกกี่เม็ดครับมีมาไหมรอกเมียนเมียนเมียนรอกเอาไงเนี่ย
ไม่เมียนไม่เมียน
รอกไม่มีมาเลยเนาะวันนี้นะครับผมนี่นะฮะ นี่ครับมาแล้วครับผมรายการแรกนะครับผมเป็นสายมาติโคนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้ นี่ครับเจ้าของร้านมาแล้ววันนี้แสบดากเยอะไหม
ดีครับผมแสบดากครับ
อาจารย์ไม่มีรอกเนาะวันนี้
ลอกไม่มีครับ
เนาะอ่ะคร่าวๆมีอะไรมาบ้างนะวันนี้
มีดอก
ครับ
พร้อมตู้สิบหกใบ แล้วก็ไฟบีม
อืม ไฟบีม
ไฟพา แล้วก็ตู้
อ่า
พี เอส สิบห้า
พี เอส สิบห้าเนาะอ่ะคร่าวๆอ่าท่านที่ถามตู้ผีเสื้อนะครับนี่ก็จะเป็นอ่า เตียงหลายๆเท่าไรครับผมเย้นะอีกี่อ้อยติ้งเครื่องเสลงนังติ้งเตียงกี่ระวุ่นนะ <laughs> อ้อยมานวดนวดเต้าเกิดนู่อีนะฮะเคยแต่บ้านลิตรระบอซอซอเนี่ย ตู้ผีกระแทกหลังครับผมตัวนี้นะฮะใครที่ถามเมื่อกี้นะฮะมีอยู่สี่ใบครับอาจารย์นะฮะใบละ สองอ่าใบละพันสี่ครับผมตัวนี้ใบละพันสี่นะครับผมนะอ่ะตอนนี้เริ่มลงแล้วครับผม นะฮะ ราชบุรีอยากได้สองชุดครับผมนะฮะก็จัดได้ครับอาจารย์นะฮะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศโอ้เมื่ออ่ะจืดระวุ่นเต้นไหน <laughs> ตะกีบจึงได้หนอไหมนะ <laughs> อ่านะครับผมวันนี้ก็อาจจะไลฟ์สดให้ไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องถ่ายคลิปก่อนนะครับ ก็หลักๆเลยเข้าไปชมในคลิปก็ได้ครับพี่น้องนะเมียน power คลาร้อยวันนี้มี power ไหมอาจารย์
มี
มี power ตัวไหนบ้างวันนี้
พี วี สิบสาม
พี วี สิบสาม
แล้วก็ อ่า
เอ็กซ์ แอร์ มีไหมสิบแปดถามอยู่
Microtech เอ็กซ์ เอส สิบแปด ไม่มี
มีมีอะไรเข้าบ้างวันนี้
มี power เข้ามาแปดตัว
มี power เข้ามาแปดตัว
ใช่ครับ
นะครับ อืมนะหรือว่าเราจะทำไลฟ์สดเลยไหมวันนี้หรือว่าไม่ต้องทำวิดีโอนี่พี่น้อง <laughs> นะฮะไอ้ยะจองบานเตยโรสตางโมติงโยบัตนะ
เอส
power มี พี วี มาทั้งหมดแปดแท่นนะครับวันนี้นะครับโอ้เมนใช่ไหม
มามาสามพี วี สาม
พี วี
แล้วก็อ่า Microtech สาม
ขอดูไฟพาวหน่อยแป๊บหนึ่งอาจารย์กำลังรื้อลงครับผมใจเย็นใจเย็นใจอ่าพาวพาว
ไฟฟ้าอยู่คันหนึ่งครับ
กำลังอยู่ในรถเด้อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ทำคลิปด้วยนะครับ แบบละเอียดเลยก็เลยอ่ะมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศช่วงเอาลงแล้วกันนะครับ สาย multi-core ตัวนี้ สิบสอง คอนะครับ ท่านใดที่ถามรอกเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยาวดิอาจารย์ตัวนี้รอกรอกกี่บาทเนี่ย
มีรถออกงานจบ
อ๋อรอกออกงานนี่นึกว่าจะขายให้หมดเลย <laughs> อ่าเข้ามาชมแล้วถอดรองเท้าแล้วครับอู้นะเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดี พี วี สิบสาม อาจารย์ตั้งราคาที่เท่าไหร่ตอนนี้
อ่ามันมีไอ้จอเขียว มือเน็ต
หมื่นเอ็ด
มือหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็อาจารย์ใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวรอชมสภาพ ไหนผมขอดูบีมตัวหนึ่งสินะฮะ นี่นะครับผมบีมตัวละสี่พันห้านะครับผม อ่ะวันนี้เดี๋ยวให้พี่น้องชมไลฟ์สดกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ
ป้าเกียวแสบมาตีเก็บตัวบอกง่ายนี่ไหม
โอ้บีมสวยครับพี่น้องนี่ครับผมนะสี่พันห้าพร้อมเหล็กเลยนะครับผม ถูกไหมนี่ราคานี่
รู้ครับดี
บวกค่าน้ำมันได้ยังนี่
ดูหน้าจอด้วยครับจอสกรีนนะครับ
ไหน
เนี่ยจอสกรีน
โอ้นี่ครับผมเป็นรุ่นตัวนี้นะครับมาก็
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
เออจืดจะไปสิงบีมเหรอไปทางนั้น <laughs> โอ้รุ่นเต้นฮะโอ้ยนี่ <laughs> นะครับบีมสองสามศูนย์ครับพี่น้องนะครับเป็นหน้าจอตัวนี้นะครับผมสี่พันห้าร้อยบาทครับไม่ต้องเลี้ยงแล้ววัวครับผมขี้เกียจเกี่ยวหญ้าให้กินนะฮะ <laughs> นะครับผม พี วี มาเมินมาเปื้อนบาทนะฮะตัวลวกกระใบมาติ้งเนอร์ชับเลยโอ้บีมสวยครับวันนี้ครับผมสี่พันห้าบีมมากกี่ตัวจันนี่
สี่ครับสี่
สี่ตัว ตัวเดียวกันหมดเลยป่ะ
ตัวเดียวกัน ลงทับพุ่งเลยเนี่ย
นี่ครับผมสวยมากครับผมนะ
เอา
ตัวละสี่พันห้านะครับ
เอา นี่วันนี้เอาถูก
อันนี้ multi-core นะครับผมสิบสองคอยาวห้าสิบเมตรนะครับผมตัวนี้สองพันห้าร้อยบาทครับผม นะฮะอนุสเดียว นะโอ้ โอ้อย่างยับเลย อ่าเดี๋ยวให้ดูสภาพตู้นะครับใบละพันเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วเทอร์โบนะครับผม นะ
นี่นี่นี่
อ่ะนะครับผมสักครู่ครับผมนะฮะก่อนที่จะไปทำคลิปให้พี่น้องได้ชมคร่าวๆกันก่อนนะฮะแล้วก็ประมาณอีกสักไม่เกินชั่วโมงครึ่งครับผมรอชมคลิปเต็มเลยครับผมก็ยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกันนะนี่นะฮะปกติว่าจะทำคลิปตอนเอาลงนะฮะโอ้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้จืดทำแตก <laughs> นะสระหน้าอาจารย์อำเภอสตึกอันนี้เอ่อก่อนที่จะถึงตัวเมืองสตึกประมาณสองกิโลครับผมเขาเรียกบ้านอะไรนะอาจารย์
บ้านหนองบัวเจ้าป่า
บ้านน้องบัวเจ้าป่านะครับผมนะฮะ
ต่อพัน
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวหาอ่ะใครที่อยากได้เบอร์โทรของเจ้าของร้านเดี๋ยวผมหาโลโก้เขาก่อนนะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับผมนะฮะ นี่เด้อพี่น้องนะครับผมก็เบอร์โทรของเขาก็จะเป็น ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ครับผมอันนี้ดอกลำโพงครับผมราคาแปดร้อยบาทเยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้องนะฮะดอกทรัมดอกส้มดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมอู้นะฮะอันนี้ก็ในส่วนของสินค้าที่ยังอยู่ในร้านอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ลงมาใหม่ครับผมนะฮะ อ่ะให้ชมกันไป บรรยากาศการเอาลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าว่าตกหล่นยังไงก็เข้าไปชมในคลิปแล้วกันน่าจะไม่เกินอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวอัปโหลดลงให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณพี่น้องเราด้วยที่กดติดตามจนครบ หนึ่งหมื่น subscribe ด้วยนะครับผม
อยากไปล่างทรงไปไหนเมีย
โอ้นี่ตอนนี้อยากเห็นมากเลย พี เอส สิบห้า สิบห้าหรือสิบสองอาจารย์สิบห้าบ่
สิบห้า
สิบห้านะครับผม นี่มาแล้วครับผม
มาแล้วหนึ่งใบ
พี เอส สิบห้า ตัวนี้นะครับผมโอ้ดอกลูกผสมเลยเนาะทั้งยูโร
ลองสูง
เนี่ยครับสภาพนี้เลยมีตะแกรงไหมนี่
ไม่มี
อ๋อนะครับเดี๋ยวมาดู
มาแบบนี้
เดี๋ยวผม
มีเบ้าด้วยนะครับเบ้า
อันนี้เป็นสภาพยังสวยนะฮะ ใครหา พี เอส อยู่ไหมครับผมใบละพันห้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดอกยูโรแล้วก็จะมีเป็นพวกอ่านะครับมาแล้วถอดรองเท้าแล้วครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยครับมีตู้แผ่นดินไหวของอาจารย์โจ้ไหมครับไม่มีเลยครับอาจารย์วันนี้นะครับมีแต่เป็นของเทอร์โบครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ พี เอส สิบห้า นะครับผมก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้งานนะครับดอกก็
แยกได้ครับถ้าใครจะแยก
เนี่ยครับผมดอกมันลูกผสมครับพี่น้องนะฮะแต่ตู้ยังสวยอยู่เลยนะนะครับ ชัดเจนหรือเปล่าครับผมรายงานการรับชมให้หน่อยนะครับผมไม่ชัดเจนยังไงก็เดี๋ยวจะปีนต้นมะพร้าวให้นะครับผม นี่ครับผม พี เอส สิบห้า ครับผมพร้อมแหลมนะครับไม่แน่ใจว่ามี network หรือเปล่านะครับผม นะฮะ นายระวังโดนทับเด้อนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ชมตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเทอร์โบใบละพันเจ็ดนะครับ รอสักครู่นะครับชัดเจนโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีคนดูแปดสิบเอ็ดท่านด้วยทาง YouTube นะครับผมอ่ะไปแล้วครับตัวนี้เทอร์โบตัวนี้จะเป็นเปิดหลังนะครับโอ้เปิดเปิดหลังหรือเปิดบนนี่ เปิดบน <laughs> นะครับตัวนี้เปิดบนนะครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วมีมาทั้งหมดกี่ใบยัน วันนี้วันนี้เข้ามาทั้งหมดกี่ใบ
สิบหกไปสิบห้าใบกำพร้าใบหนึ่ง
มา กำพร้าใบหนึ่งอีกแล้วนะครับ ไม่มีตะแกรงเนาะอย่างนี้เลยบ่
ไม่มีครับแบบนี้เลยครับ
อันนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมเป็นเทอร์โบนะฮะขอบเหล็กสเปคคอนนะครับสภาพไม้ยังสวยอยู่เลยครับผมใบละพันเจ็ดยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับพี่น้อง นะฮะยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับย้ำว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วไม่ใช่ สิบแปด นะฮะหรือว่าใครที่กำลังหาราคารากหญ้าครับผมใบละพันสามครับนี่ บี วี Order หก แล้วก็ F Hon ครับอยุธยาชัดเจนโอ้ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีพี่น้องเราด้วยนะครับวันนี้เดินทางมาอำเภอสตึกนะครับบ้านหนองบัวเจ้าป่านะครับผมมาร้านของอาจารย์ลักษณ์ นะครับผมอาจารย์แกไปเหมา สินค้ามาจากเสริงสางครับวันนี้ก็เลยอ่ะมาชมบรรยากาศของอาจารย์
บอบอเอาว่างไว้นะ
มีที ดี เค สิบแปด บอกครับเป็นอย่างไรเนาะ ที ดี เค สิบแปด
ที่ ที่ไปเคดอกบหรืออะไร
ที ดี เค สิบแปด ไม่แน่ใจน่าจะเป็น power ไหมอาจารย์ มีดอก สิบ นิ้ว Eminent ไหมครับ สิบ นิ้วไม่มีเลยครับอาจารย์นะฮะไม่มีเลยครับผม
บาตาบิกาด้วยครับสิบนิ้ว
ตาพิชาแปดนิ้ว
เป็นนิ้วบ่
เออ จะอื้อนงนู่เฮ้ย <laughs> นะครับ สวัสดีคนดูทั้ง เก้าสิบสาม ท่านทาง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยเอาของลงนะครับ อันนี้
ใหม่ๆสดๆร้อนๆครับผม
นี่ครับผม ร้อนจริง ๆ ครับผม ไม่ใช่ของร้อนนะครับอ่ะ
นี่ครับ ใบละพันเจ็ดเหมือนกันครับ
อันนี้ใบละพันเจ็ดของ ทู เค นะครับ ตัวนี้ไม่มีตะแกรงนะอาจารย์
โอเคครับ ไม่มี
อันนี้ สิบแปด นิ้วนะครับผม สภาพสวยๆเลยของ ทู เค นะครับ มีทั้งหมด สอง ใบ อันนี้ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ขอนแก่นชัดเจนครับ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์นะครับ ไปจากศรีสะเกษถึงอำเภอสตึกกี่โล โอ้อาจารย์ ปักหมุดมาเลยครับผม นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวกลับไปเปิดร้านนวดมารีวิวให้ด้วยเด้อนี่เตอรีวิวก็ป้าปวนกาบเนาะเฮ้ยเตอรีวิวเรียนนวดค่ะฮีบรีวิวก็ จำติดต่อโมลังไม่ตัวก็ได้เออแต่ปวนเด้ง <laughs> เออนะครับฝนตกยังอาจารย์เสาะข้างนอกไม่น่าตกนะอาจารย์วันนี้อากาศดีมากเลยครับผมนะ อ่ะใครหาเทอร์โบราคาย่อมเยาวนะครับผมวันนี้มีเข้ามาทั้งหมด สิบห้า ใบครับผม ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับผมนะ Power ที ดี เค โอ้ ที ดี เค ไม่มีเลยครับอาจารย์
ไม่มีครับ
นะครับ ไม่มีเลยครับ มีก็จะเป็นเป็น Vortex อย่างเงี้ยครับผม วันนี้มี พี วี สิบสาม นะครับ มาทั้งหมด สามแท่นนะครับผม
เห็นคนหาเยอะอยู่นะทีวีสามร้อย
ใช่ไหมหมื่นเอ็ดครับผม T อ่า Power นะครับผม โอ้ อันนี้กำลังทยอยเอาลงก่อนครับ สวัสดีคนดูทาง YouTube หนึ่งร้อย ท่านด้วยนะครับผม ก็ให้ชมบรรยากาศการลงก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะหยุดถ่ายก่อนนะครับ เพราะว่าต้องขออนุญาตทำคลิปก่อน แล้วก็ประมาณอีกชั่วโมงครึ่งครับพี่น้องเจอกันทางคลิปวิดีโอนะครับ ตัวนั้นจะแจ้งราคาละเอียดยิบเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมโอ้ได้ครับอาจารย์นะครับ ผมอาจารย์ทางบ้านหนาวยังครับ ก็เนี่ยครับวันนี้ก็เหมือนจะหนาวหนาวยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวก็ฝนตกครับผม อู้จินนับเนาะ อู้สภาพสวยมากเลยครับผมอาจารย์นี่เอาดอกออกอย่าง เนาะ
ดอก
ดอกเขาแจ้งยังว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าลูกผสม
หมดเลยยี่ห้อนั้นหมดเลย
พี ซี เอ็ม ทั้งหมดเลย ช่วงนี้ภูทับเบิกหนาวแล้วครับผมโอ้นะครับสุดยอดแล้วครับผมอิจฉาเด้นะฮะ <laughs> พี่น้องทางภูทับเบิกนะครับ อ่ะคันแรกจะหมดแล้วครับพี่น้องนะฮะคันแรกส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของตู้ไฟบีมอาจารย์แล้วหกสิบนี่ล่ะ
ไหน
เนี่ยหกสิบเอ็มนี่ล่ะ
หกสิบแอมป์สี่พันห้า
เออ อ่ะหกสิบเอ็ม สี่พันห้าครับผมขี่เครื่องบินตกน้ำสามลำก็ไม่เจอหรอกครับราคานี้นะฮะ อันนี้ สี่พันห้า นะครับผมหกสิบเอ็ม สภาพสวยครับหูบิดข้างหนึ่งแค่นั้นเองครับผม นะฮะ อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็
หันหันหน้าออก
กำลัง turn ไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวเอาลงอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าต้องเอาดอกออก
ต้องถอดออกเลย
ใช่ครับผมนะ จานไม่จากตู้ไปสักสองสามใบละครับผมเฮ้ยแค่นั้นเมียก็ได้อยู่แล้วครับผม <laughs> นะครับ นี่นะฮะสินค้าก็ยังพอมีให้เลือกนะครับวันนี้เข้ามาสองคันรถนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ มาเลือกมาชมกันเอาเองแล้วกันนะถ้าทำคลิปช่วยอธิบายผีกระแทกหลังด้วยเด้อนะครับผมอ่ะผีกระแทกหลังให้ชมเลยดีกว่าครับอาจารย์ นะครับผีกระแทกหลังใบละพันสี่ครับผมนะฮะเอาหมดรถได้ครับผม นะฮะนี่ครับสภาพโดยรวมครับอาจารย์นะฮะก็ไม่มีขอบเหล็กนะครับผีกระแทกหลังตัวนี้ นะครับผมสภาพโดยรวมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับอาจารย์ นะครับไม้ยังโอเคอยู่เลยครับผมนะฮะมีทั้งหมดสี่ใบครับ ไม่แน่ใจว่าลึกเท่าไหร่นะครับตัวนี้น่าจะประมาณเมตรหกสิบแหละอาจารย์ น่าจะประมาณเมตรหนึ่งกับหกสิบนะสูงก็น่าจะประมาณหกสิบนะครับใบละพันสี่ครับผมมีทั้งหมดสี่ใบครับอาจารย์ตัวนี้ไม้เทหรือเปล่า ผมว่าไม้น่าจะเทนะอาจารย์โอเคเลยอะครับผมแต่ว่าราคาพันสี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะนะครับ มีทั้งหมดสี่ใบครับอาจารย์นะฮะใครที่จะเอาผีก็จัดได้ครับผมอำเภอบ้านไผ่หนาวแล้วครับผมโอ้นะฮะดีแท้บุรีรัมย์ยังร้อนอยู่เลยครับผม นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของคันแรกนะครับก็จะมีทางด้านไฟบีม สี่พันห้าร้อย ตัวใหม่นะครับผม นะฮะตัวนี้สองสามศูนย์ใหม่หรือเปล่านะครับสภาพสวยเลย นะครับแล้วก็ทางด้านมาติโคตัวนี้ ในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ พี เอส สิบห้า พร้อมใช้งานนะครับไม่แน่ใจว่ามี network หรือเปล่าพร้อมตู้พร้อมดอกพร้อมแหลมสิบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นสเต็ปนะครับตัวนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับตัวนั้นก็ หกพัน บาท ตัวนั้นก็ ตัวนั้นเท่าไหร่นะ ไอตัวเล็กเท่าไหร่นะอาจารย์ หกพัน เหมือนกันหรือ สี่พัน นะเมื่อกี้ลืมแล้ว เนี่ยตัวเล็กเนี่ย สีเขียวอ่ะ สี่พันห้าร้อย บ่ อ่า สี่พันห้าร้อย นะครับ พี เอส มีทั้งหมดสี่ใบนะครับผม แล้วก็ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะคันอีกคันหนึ่งนี่ก็ส่วนมาก จะเป็นของไฟซะมากกว่านะครับผมอาจารย์ตู้ต้นมะพร้าวทำเสร็จหรือยังครับ test เสียงยังครับผม test ไปใบหนึ่งแล้วครับอาจารย์มีคลิปให้ลงให้อยู่ครับแต่วันนั้น test ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับเบาๆอยู่ วันนี้ที่จริงอ่ะครึ่งวันถ้าไม่ติดว่ามาถ่ายคลิปให้ชมก็ว่าจะไปทำให้เสร็จอีกใบหนึ่งก็เลย อ่าวิ่งมาสตึกครับผมมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมชื่นชอบตัวไหนก็จัดกันได้ครับผมนะฮะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยยังไงก็เข้าไปชมในคลิปกันแล้วกันนะครับ เครื่องอาจารย์เมียนกาคลาดโรยอู้ช่วงนี้สงัดนะบัด <laughs> เจรเลิงหมดเลยบัดขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยทางไลฟ์สดนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำการทำวิดีโอก่อนนะฮะไม่เกินประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับรอชมได้เลยครับผมนะฮะอาจจะได้ชมราคาต้นโดดต้นอะไรทุกอย่างแน่นอนครับ นะขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม